สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือตีสิบเดย์ครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอคือเจ้าของแบรนด์แฟชั่นที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าภาคภูมิใจของไทยฮะ เพราะว่ามีดาราเซเลบริตี้ระดับโลกนำมาสวมใส่ครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าชุดเครื่องประดับและอีกหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยสวยมากจริง ๆ นะคะ แต่ใครจะไปเชื่อล่ะคะว่าสิ่งที่เห็นอยู่อย่างในข้อมือของแพทอย่างเงี้ย
อืม
นี่มาจากขยะนะคะ ขยะที่เหลือใช้
ขยะที่ไม่มีค่าอะไรว่างั้นใช่ไหมฮะเอ่อแล้วจากขยะเหลือใช้ก็กลายมาเป็นแฟชั่นระดับโลก
ใช่ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ไปคุยกับเธอเลยครับ เจ้าของแบรนด์ PIPATCHARA คุณเพชร ภิพัชราแก้วจินดาครับเชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดูสิยังเด็กๆอยู่เลย
สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> เชิญครับคุณเพชรครับ เออ เอ่อที่อาพูดไปตะกี้นี้ใช่ใช่ไหมครับ ว่าว่าหมายความว่าลิซ่า
ค่ะ อืม
ได้ไปถือหรือว่าใส่ชุดของของเพชรด้วย มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วอยากจะบอกก่อนนะเป็นเป็นแฟนคลับของน้องเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่เพชรเองอะก็เห็นว่าน้องเขา
อ่า
support คนไทยเยอะมากๆเลยตั้งแต่แรกแล้วเราก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็อยากที่จะมีโอกาส
อืม
ในการที่เราจะได้แบบเหมือนเจอในการที่เราสามารถให้ให้ตัวสินค้าของเราอะเข้าไปอยู่บนตัวน้องได้ก็โชคดีว่ามีคนหนึ่งพี่แนนนะคะเป็นสไตลิสต์ของน้องลิซ่าแบบเป็นเป็นคนสนิทเลยอะค่ะก็โทรมาว่าเฮ้ยเพชรมีชุดสีทองแขนยาวไหมที่เอ่อ ทรวดทรงหุ่นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นเพชรก็แบบไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าแต่ดูแบบดูไหล่ดูเอวดูเอ่อสะโพกแล้วก็แขนนะเพชรก็เลยถามว่าอันเนี้ยใช่หรือเปล่าเพราะว่าสีทองตอนนั้นน่ะเหมือนอย่างที่เพชรบอกว่าเราทำจากชุดที่เป็นขยะอะค่ะมันเลยไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น
อืม
อืม
ก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันพิเศษจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยทำมาก่อนด้วยอะค่ะ
อื
อือหือ
มลิซ่าเนี่ยเสื้อผ้าของเขาก็ใส่หลากหลาย ล่าสุดก็ขึ้นเวที
Victoria's Secret
Victoria's Secret
Victoria's Secret
Secret
อะไรเรานะปกติเนี่ยเขาหาเสื้อผ้ายังไงอันนี้ขอแฉลบนิดนึง
ค่ะเพชรคิดว่าเอ่อตัวของศิลปินนะคะส่วนใหญ่จะมีสไตลิสต์ข้างตัวว่าเขาต้องต้องหาคนที่เหมาะกับสิ่งที่เขาอยากจะใส่
อื
อืม
และและสไตลิสต์ค่ะก็จะเป็นคนที่ติดต่อมากับดีไซเนอร์ต่างๆว่าเอ้ยเอ่อเรามีแบบนี้แบบนี้ไหมแล้วเราเองก็จะมีโอกาสได้ได้คุยกับเขาแต่ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะศิลปินใหญ่ๆอะค่ะเราก็จะมีโอกาสที่ได้เจอสไตลิสต์ก่อนว่าเอ้ยเขาจะถามว่าเรามีอะไรที่สามารถ
ม
match ได้กับงานนั้นๆเพราะฉะนั้นอย่างที่เพชรบอกว่าของน้องลิซ่าเองอะเราก็ไม่รู้ว่างานไหนที่เขาอะจะเหมาะกับผลงานแบบนี้เพชรก็เลยคิดว่าของเพชรเองอะมันน่าจะเป็นไปได้ยากมากๆแต่ถามว่าแบบใจเพชรเองอะค่อนข้างแบบ
อืม อ่า
looking for ว่าแบบเพชรคิดว่าน้องใส่น่าจะสวยมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็
อืม
enjoy ในการทำ
อืม
customize อยู่แล้วอย่างที่เห็นนะคะมันมันเป็นเป็นชิ้นงานที่เราต้อง customize เข้าตัวว่าแบบทุกคนต้องต้องเหมือนมา fitting กับเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะได้เจอกันว่าเอ้ยหุ่นเป็นยังไงทำยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืมคือเหลือเหลือเชื่อว่าเป็นชิ้นพลาสติกเอ่อเล็กๆเล็กๆแล้วก็ออกมาเป็นแฟชั่นที่ดูหรูหราได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่านี่ก็คือเออ
นอกจาก อ่าอินเตอร์แล้ว
อืม
บ้านเราก็คือตัวท็อปของวงการทุกคน
อืม
ได้ใส่แบรนด์นี้กันหมดแล้วคุณอาค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามีใครบ้าง
เออมีใครบ้างตัวท็อป
แพทว่าทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยแพทอยากได้ top อันนี้มาก
จริงๆที่ <laughs>
ขอโทษค่ะ
ไม่มีมี voucher คือพี่พี่พี่เจนนี่อะค่ะเพชรรู้จักกับพี่เจนนี่ตั้งแต่แรกเลยแบบว่า
ชอบมาก
อืม
ตั้งแต่ช่วง PIPATCHARA เกิดในปี สองพันสิบแปดอะค่ะแล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้มีตัวพลาสติกรีไซเคิลแล้วก็มีโอกาสได้ได้เจอพี่เจนนี่ตอนนั้นแล้วก็เราก็เลยมีในเรื่องของชุมชนก็เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนเป็นเออเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่ดีมากๆของเพชรมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เจอกันอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกว่าเราต้อง
อืม
fitting เยอะมากเลยอะคุณแพทเพราะว่าเราไม่อยากให้มันโป๊จนเกินไปอะไรเงี้ยเราก็จะต้องมีการแบบอยู่ด้วยกันเพื่อแบบดูว่าตรงไหนมันปิดมิดชิดนะให้รู้สึกว่าเขา
ใช่
safe อะไรอย่างเงี้ยเซเลบริตี้ส่วนใหญ่เขาอยาก safe
เป็น top ที่แพทชอบ
แพทแพทอยากได้
มาก
ชอบอันนี้อันนี้
top ชอบ
จะ
top ก็ชอบมาก
จะเอาไปใส่โอกาสอะไร
แพทใส่ทุกวันอยู่แล้วคุณอา
<laughs> ไปพัทยาก็จะใส่นี่นะ
คุณอายังไม่ชินกับแพทอีกเหรอก็แต่งใจแล้วแต่งตัวอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
<laughs> อาจารย์
top ที่แพทอยากได้มากเช่นกันคุณอา
อืม
เหรอ
จริงๆอย่างเงี้ยใส่กับกางเกงยีนได้นะคะใช่ไหมคะอย่างที่บอกว่าถ้าคืออย่างที่เพชรบอกว่าถ้าสมมติเพชรเจอแล้วมันทำให้มัน
อืมใช่ ค่ะ
safe อะค่ะมันจะเหมือนมันโป๊แต่จริงๆเวลาเราอยู่ใกล้อะเราจะมองไม่เห็นเลยคือมันจะ safe ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ
ใช่ นี่พี่ใหม่ดูสิ
อืม สวยมาก
ใช่
อันนี้แม่ชม
อันนี้อันนี้ก็คือมีการ
เออจบ
collaboration เพชรทำกับของพี่ชมพู่มาสองซีซั่นค่ะซีซั่นแรกเป็นเป็นตัวของ community ทำในการถักเชือกอันนี้เป็นตัวที่สองเหมือนกันว่าเราก็ทำดอกไม้ออกมาเป็นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปติดบนกระเป๋า
อื
อันนี้
เพราะฉะนั้นมันก็จะมี
ม
กระเป๋านะฮะไม่
ค่ะอันนี้กระเป๋าค่ะ
ไม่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 ใช่เสื้อ
ไม่ใช่เสื้อค่ะเป็นกระเป๋าค่ะ
ไม่ใช่เสื้อนะฮะกระเป๋า
กระเป๋า
ใช่ก็เลยทำ collaboration กับเอ่อ House of Abbey อะค่ะก็คือเป็นเหมือนเหมือนแบรนด์ของทางของพี่ชมด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ได้ทำซีซั่นสองค่ะ
อืม อ่าโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปอ่านี่
อันนี้น้องคิม
พี่อันนี้พี่แอ
อันนี้พี่แอนท
แอ
น
องผสมค่ะ
นโอ้ชุดนี้สวย
ใช่ค่ะ
นี่ทั้งชุดเลย
โอ้ยนี่สวยมาก
อันนี้น้องพีพี อย่างที่บอกว่าแต่ละคนอะ
อืม
อุ้ย
หรือ even น้องหมีด้วย
พี่หมีเนยก็ใส่อ่ะ
มีเนย
ค่ะ
ว้า
อย่างที่บอกว่าทุกอย่างอะพระจะ customize ให้แบบเจอตัวแล้วก็ดูอย่างอย่างของน้องหมีเนยอะเขาอายุสามขวบไงคะเราก็เลยบอกว่าข้างในอะขอแบบมิดชิดนะ
อืม
เออ
อะไรเงี้ยก็เลยเย็บกระโปรงให้ด้วยอะ
นี่
โอ้โห
<laughs>
มีเนยยังต้องมิดชิดอ่ะ
ใช
ใช่ต้องมิดชิดต้
แพท
่ค่ะ
องมิดชิด
หมีเนยยังต้องมิดชิดอ่ะ
อ๋อหนูเลือกแบบหนึ่งกับแบบสองอยู่แล้ว
เอาเลยเท่านั้นเลยโอ้โห
อื
ใจถึงใจถึงพึ่ง
ม
อยู่แล้ว
ได้
อ
ค่ะคุณอา
เนาะโอเค
ืม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองศูนย์สองศูนย์ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ